สวัสดีค่ะ วันนี้มาชม สวนดอกไม้อโกนิมาของแม่นิ่มนะคะ ตอนเย็นๆมาชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่นิ่มจะพาเดินดูนะคะ นี่จะเป็นอโกนิมาหลากหลายสายพันธุ์หลายชื่อนะคะอโกนิมานี้จะเอาไว้ในร่มก่อนค่ะ ไว้ในร่มก่อน เป็นชายคาที่บ้านค่ะ ไว้ในร่มชายคาที่บ้าน เพราะว่าอโกนิมานี้จะตากแดดไม่ได้ค่ะ ตากแดดไม่ได้ แถวนี้จะเป็นอโกนิมา ไว้ใต้ชายคาบ้าน เพื่อให้โดนแสงแดดอ่อนๆ แดดลำไรค่ะ ถ้าโดนแดดจัดไม่ได้ค่ะ แต่โซนนี้ก็จะเป็น สับปะรดสีค่ะ สับปะรดสี แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นโป๊ยเซียนค่ะ เป็นโป๊ยเซียน โป๊ยเซียนก็จะเอาออกมาแดด เพราะว่าโป๊ยเซียนก็ชอบแดดค่ะ โซนนี้จะเป็นโป๊ยเซียน นี่ค่ะ จะเป็นโป๊ยเซียนค่ะ มาดูกันเลย ตอนเย็นๆ ถ้าอากาศร้อนๆ ค่ะ เป็นโป๊ยเซียนก็จะชอบแดด แม่นิ่มก็จะเอาออกมาตากแดด แต่ส่วนอโกนิมาแม่นิ่มก็จะเอาไว้ในร่ม โดนแดดอ่อนๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ใบก้ามปูหมักนะคะ ใบก้ามปูหมักที่แม่นิ่มหมักเอาไว้ค่ะ ค่ะแม่นิ่มหมักเอาไว้ ค่ะ เวลาจะปลูกต้นไม้ก็ต้องเอาใบก้ามปู มาผสมกับดินแล้วก็ปลูกค่ะ โซนนี้ด้วยค่ะ โซนนี้ด้วย ค่ะ รอบๆบ้านก็จะมีแต่ดอกไม้ค่ะ เป็นโป๊ยเซียน กำลังออกดอกค่ะกำลังออกดอก นี่ค่ะจะเป็นโซนของอโกนิมา ไว้ใต้ชายคาที่บ้านค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เป็นมุมแบบนี้ค่ะอโกนิมาจะไว้ในร่มชายคาที่บ้าน ส่วนโป๊ยเซียนจะเอาไว้แดด เพราะว่าเป็นไม้ทนแดดค่ะ ทนแดด รับชมแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ